สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อู่ช่างเขียวเซอร์วิส นะครับ 093 389 6282 นะครับช่างเขียวติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ เจ้ายอดอัศวินมา รักษาตัวอยู่ที่นี่ครับ 3-4 วัน ทำเบรกทำนั่นทำนู่นทำนี่ครับ หลายอย่าง เห็นแม่แรงหอยบ่
ฮะ
เห็นแม่แรงหอยบ่
อะไรนะ
แม่แรง
ใส่หน้ารถแล้ว
เต
เอา เสื้อด้วยนี่ไม่มีอะไรให้หรอก
แถมเสื้อด้วย ขอบคุณครับ
เอา สติ๊กเกอร์ไว้ให้ด้วยที่พอมา
ครับผม
ไอ้บอกไอ้พอสติ๊กเกอร์ให้ด้วย
อันนี้รวมตัวนี้บ่
รวมแล้วนั่นแหละ
นึกว่า2บิน เดี๋ยวให้คนขับ ลองดูก่อนทดสอบดูก่อน
หาเกียร์ไม่ได้คิดด้วย ใส่ให้
แถมอะไรนะ
น้ำเกียร์น้ำมันเกียร์
แถมน้ำมันเกียร์
5 ลิตรเปิดไปไม่เห็นมีสักลิตรเลย
ครับขอบคุณมากเลยมันรั่วดิไม่รู้ว่ามันรั่วตั้งแต่เมื่อไหร่
เปิดไปไม่เห็นเลยใส่ให้
จะรอนเก่าอยู่ไหนจะรอนเก่าของผม เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่อีกมันมีจะรอนใหญ่อยู่บ้าน เดี๋ยวให้เสี่ยมอสลองดูก่อนครับ ทดสอบ
เดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน
เบรกก่อน
หน้าก่อน
เดี๋ยวจะได้รู้ว่าช่างเขียวเนี่ยมาตรฐานจริงหรือเปล่า <laughs> ถอยไปฝั่งไหนดิ ถอยมาถอยมา มา
พอลงตัวหลังมันไม่ค่อยดีเลยแต่มันใช้ได้อยู่ มัน
ตัวนี้ใช่ไหม
สั่งงะมันสั่งช้าน่ะ
ตัวนี้เนาะ
แต่มันติดอยู่
ผมซื้อมาแล้ว แต่ไม่ได้เอามาให้เปลี่ยนให้ด้วย
อันนี้มันก็รั่วเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ ไอ้ตัว ดับลมเนี่ย น่าจะรั่วเลยมันออกมาตรงเนี้ย
ถ้าเราเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนยกชุดเลยเนาะ
นั่นแหละ
อยู่ไหม ฮะ ดีกว่าเดิมเยอะ ถอยก่อนมอสถอยก่อนให้แกไปก่อน ถอยมุดป่าแล้วครับ เสียมอส โอ้ช่างเขียวนี่ตั้งอยู่บ้านอะไรเนี่ย
การเหลือง
บ้านก้านเหลือง
ตำบลชุมแสงอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์
ตำบลชุมแสงกระสัง
ครับ
อย่าไปชุมแสงสตึกนะครับ คนละที่ครับ
บ้านกันเหลือง
บ้านก้านเหลืองจำดีๆ บริการนอกสถานที่ด้วย
ครับ
สามารถติดต่อได้เลยเบอร์โทรตามนี้นะครับย้ำอีกรอบนึงครับ
ต่อได้เลยโทร
093 389 6282 โอ้ลากล้อเลยครับ <laughs> มอไซค์
ไอ้น็อตนั้นเอาให้
เป็นไง ไปก่อนเลยบ้าน
ไอ้น็อตตัวเนี้ย
ตะโกเปียนฮะ
เอาออกให้แล้วเด้อที่มันขาด3 ตัว
น็อตเผานะ โอ้ขอบคุณมาก
อันนี้ไม่ได้คิดเงินคือเอาออกตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ได้เอาออกให้เนาะ
ใช่ <laughs> ไปเลยโน่นแหละมอสตะโกเปียน
นี่เห็นถอดเลยเอาออกให้เลย
ฮะ อะไรนะ เข้าไปเดี๋ยวพี่ตามไป เดี๋ยวไปเอาลงที่นู่นก็ได้ บางฝุ่นนี่เราไปซื้อไว้ใหม่แล้วนะครับตอนนี้ก็ให้มันขี้เหร่ไปก่อน นี่บรรยากาศที่อู่ช่างเขียว ซ่อมทุกอย่างเลยใช่ไหมช่างเขียว
ครับ
รถกระบะรถเก๋ง
ไมโครจอดอยู่ข้างหลัง
โอ้ รถ บรรทุก6 ล้อ10 ล้อ
ซ่อมทุกอย่างรถใหญ่นะ
ทุกอย่างเลยมอเตอร์ไซค์ก็ จัด นะครับเบอร์โทรตามนี้ สั้นๆครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ